เราอยากรวยความสามารถอย่างเดียวในสมัยนี้มันไม่พอมันจะต้องมีเรื่องของดวง
เพราะว่าคนเราต้องการเข็มทิศ
ทำอย่างไรคุณถึงจะเดินไปในจุดที่คุณอยากประสบความสำเร็จมากที่สุด
ลูกค้ากับหมอดูติดต่อกันได้ง่ายเมื่อไหร่ก็ได้ที่สะดวกตรงกัน
ได้เหมือนกับการเจอตัวจริงเลยนะคะ
มันเป็นสิ่งที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน
เปิดกว้างในหลายๆศาสตร์
หมอดูเต่ากระต่ายหอยเฮ้ยอะไรดูหมดทุกอย่างค่ะเป็นคนเชื่อเรื่องนี้ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่งานหมอดู ดอทคอม Grand Opening ค่ะ
เราอยากจะทำแพลตฟอร์มที่ดีที่สุดสำหรับหมอดู ดูให้มันบันเทิง ดูให้มันมีความรู้สึกใกล้เคียงกับการดูจากตัวต่อตัวให้มากที่สุด
วิธีของหมอดูก็คือการบอกเคล็ดลับ บอกคำแนะนำ
ทุกสารพันปัญหา หมอดูมีคำตอบให้หมด เรื่องอะไรที่ชัดเจน
ค่ะ
โดยไพ่ไม่เคยโกหกและไม่เคยเอาใจใครค่ะ
จริงๆ ถ้าเวลาดูดวงเอ็มจะถามเรื่องการทำงานมากกว่าว่าที่ทำอยู่มันดีไหมหรือมันมีอะไรที่มันทำแล้วดีกว่านี้ไหมอาจารย์ชัญญาให้เอ็มแค่เปิดหน้าแล้วก็บอกหมดเลยแล้วก็แบบว้าวเลยอย่างนี้เลย
จริงๆแล้วเนี่ยเขามีคำตอบของเขาในใจ แต่ต้องการความมั่นใจ
หมอดู ดอทคอม เนี่ยจะบอกเรื่องรายละเอียดของแต่ละคนอย่างเฉพาะเจาะจง
มันเป็นสิ่งที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนแล้วก็เป็นการรวมเอาหมอดูที่มีชื่อเสียงแล้วก็เอาศาสตร์ทางด้านการดูดวงโหราศาสตร์มาไว้ด้วยกัน
ตรงประเด็นกับคำถามที่ถามความรักการงานการเงินสุขภาพโชคลาภค่ะห้าคำถามหลักเลย
หมอดูที่มาในงานไม่ใช่แบบว่าไปเจอใครก็หยิบมาเป็นหมอดูเพราะทุกคนมีชื่อเสียงหมด
เราคัดหมอดูดีๆเข้ามาช่วยในการให้คำปรึกษา
คือเรารู้เอาไว้เพื่อที่จะเตรียมตัวสำหรับวางแผนในอนาคต
ถ้าเรามีแผนที่กำหนดเนี่ยมันก็ทำให้เราเดินได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้น
เปลี่ยนการใช้ชีวิตยังไงทำให้แบบว่าเราได้รู้ถึงอนาคตแล้วก็แก้ไปได้ถูกต้องตามจุดที่เราต้องการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ด้วยหลายๆอย่างเอ็มว่าเขาน่าเชื่อถือเขาไม่ใช่แบบว่าเพิ่งจะมาทำ
การอยู่บนแพลตฟอร์มทำให้การดูดวงสะดวกและง่าย
ทำให้ทุกคนนะคะสามารถเข้าถึงหมอดูได้ไม่ว่าจะเป็นหมอดูที่เราชื่นชอบหรือว่าเป็นหมอดูที่เราอยากจะรู้จัก
ถ้าอยากจะดูดวงมาที่หมอดู ดอทคอม เราไม่ต้องไปต่อคิวนู่นนี่นั่นไม่ต้องไปตะเวนถามว่ามึงทำอะไรรวยอีนั่นอยู่ไหนอีนี่อยู่ไหนไม่ต้องขับรถโทรเลยอยากรู้อะไรโทรวิดีโอคอลอะไรเขามีทุกอย่างอยากจะถามอะไรถามได้เลยมีทุกศาสตร์อยากจะดูศาสตร์ไหนบอกได้หมดทุกอย่างหมอดู ดอทคอม ค่ะฝากด้วยค่ะ